สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะคลิปนี้คุณครูจะมาสอนเดือนและวันค่ะ พร้อมแล้วก็ไปกันได้เลยค่ะ เรามาเรียนรู้วันทั้ง7ก่อนนะคะ 1 วันอาทิตย์สีแดง 2 วันจันทร์สีเหลือง 3 วันอังคารสีชมพู 4 วันพุธสีเขียว 5 วันพฤหัสบดีสีส้ม 6 วันศุกร์สีฟ้า และ 7 วันเสาร์สีม่วงค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้ 1 ปีมี 12 เดือน 1 เดือนมกราคม 2 เดือนกุมภาพันธ์ 3 เดือนมีนาคม 4 เดือนเมษายน 5 เดือนพฤษภาคม 6 เดือนมิถุนายน 7 เดือนกรกฎาคม 8 เดือนสิงหาคม 9 เดือนกันยายน 10 เดือนตุลาคม 11 เดือนพฤศจิกายน และ 12 เดือนธันวาคมค่ะ นักเรียนอย่าลืม ไปฝึกพูดฝึกอ่านตามคุณครูด้วยนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย